พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอครับ เทศกาลฉายภาพยนตร์จุลนิพนธ์ครั้งที่ 13 เอก ภาพยนตร์
Cut
End slate
Boom in
Scene 13 cut 14 take
เห็นผมด้วยเหรอพี่
เห็นหัวไม้มึงเนี่ย
ครับพี่
มาดูเฟรมมา มา
Take 2
Set
And action.
พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอครับ เทศกาลฉายภาพยนตร์ครั้งที่ 13 ครับผม
แป๊บนึงแป๊บนึง อะไรวะขาวขาว โฟม โฟมอินอะ
โฟมเหรอพี่
เออ
ทำไงอ่ะ
ถอยไปดิ
ถอยนะ
เออ
ได้ยังพี่
ยังไม่หายว่ะ
มันจะไม่เข้าหน้านะพี่
เออไปอีกดิมันยังเห็นอยู่เลย
ยังเห็นเหรอ อะ
มึงถอยไปอีกดิ
ได้ยังพี่ เห็นอยู่ปะ
เห็นอยู่เลย
เห็นอะไร เห็นอะไร
อะไรวะ โอ๊ย กล่องข้าวมึงเนี่ยไอ้บิลลี่
พี่ครับ พี่เห็นผมด้วยเหรอครับ
Cut cut อยากเปลี่ยนเฟรมว่ะ มาขอเปลี่ยนเฟรมนะ ไป เร็ว
โอเค ไปทุกคน
เออพี่แล้วอย่างนี้คือต้องเปลี่ยน cut หรือต่อ take อะ
ต่อ take เลย
มา
Take 3
พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอครับ เทศกาลฉายภาพยนตร์จุลนิพนธ์ครั้งที่ 13 เอกภาพยนตร์สาขานิเทศศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
Cut ก่อน cut ก่อน cut ก่อน
พี่ครับตอนนี้ถ่ายอยู่ทำอยู่ครับผมเดี๋ยวพี่ไปจอดตรงอื่นก่อนได้ไหมครับ
เห็นผมด้วยเหรอพี่
ครับพี่
โทษโทษพี่โทษโทษ
ครับขอบคุณครับพี่
ดาวเลย
ไป บ้า มาครับต่อ take มึงยังไม่ไปเหรอ ยังไม่ cut เหรอ
พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอครับ เทศกาลฉายภาพยนตร์จุลนิพนธ์ครั้งที่ 13 เอกภาพยนตร์สาขานิเทศศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยศิลปากร ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น 1
พอ
พี่ครับ ได้ยินผมด้วยเหรอครับ
กูพอแล้ว มา เอาเองมา มา พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอครับ งานฉายภาพยนตร์สั้นจุลนิพนธ์ครั้งที่ 13 เอกภาพยนตร์สาขานิเทศศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยศิลปากร วันที่ 26 ถึง 30 มิถุนายน พศ 2567 ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น 1 หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร จบ ทีนี้
End slate
กอง มาร์ค
เทค70
อ้าว ลืมกด record ว่ะ
อะไร มา มา มา
<laughs>